ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอ ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของโรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจ ด้านที่ 1 สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ ผู้บริหารโรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจ ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ มุ่งเน้นคุณธรรม ทักษะอาชีพ เทคโนโลยี และความพอเพียง ควบคู่กับการใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการ มอบหมายผู้รับผิดชอบโครงการด้านสิ่งแวดล้อม ประกาศเป็นนโยบายของโรงเรียน และสื่อสารสร้างความเข้าใจ แก่ครูและบุคลากรผ่านการประชุม เพื่อกำหนดเป้าหมาย และขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์ปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในโรงเรียนและชุมชน พบว่ามีขยะจากใบไม้ร่วงจำนวนมาก ถุงนมเฉลี่ย 400 ถุงต่อวัน และเศษอาหารจากมื้อกลางวัน รวมถึงขยะที่ยังใช้ประโยชน์ได้ แต่ไม่ได้รับการจัดการอย่างคุ้มค่า จึงได้กำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเปิดโอกาสให้บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย มีส่วนร่วมวางแผนและดำเนินโครงการต่างๆ เช่น Eco School Zero Waste School เศรษฐกิจพอเพียง NOC และ LESS เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะ ลดมลพิษ และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ครูและบุคลากรของโรงเรียนใช้ข้อมูลสารสนเทศในการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยศึกษาคู่มือโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และพัฒนาระบบสารสนเทศใหม่ ซึ่งประกอบด้วย การจัดทำสามเหลี่ยมภูมิเวศ ทะเบียนแหล่งเรียนรู้ และหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาทุกระดับชั้น ดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาตามแผนงานและโครงการอย่างเป็นระบบ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ จัดทำคู่มือ ปฏิทิน และหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาทุกระดับชั้น เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย มีการนิเทศติดตามประเมินผล และนำผลมาปรับปรุงเป้าหมายในปีถัดไป พร้อมจัดทำรายงานสิ้นปีการศึกษา รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม เช่น วันสิ่งแวดล้อมโลก อาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อม หนูน้อยอนุรักษ์พลังงาน และกิจกรรม 5 ส เป็นต้น ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรด้านสิ่งแวดล้อม โดยบรรจุในแผนปฏิบัติการประจำปี พร้อมจัดหาแหล่งทรัพยากรและระดมทุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น ศูนย์ขยายพันธุ์พืช กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เทศบาล และกรมอนามัย มีการกำกับติดตามการใช้ทรัพยากรผ่านแบบบันทึกการใช้แหล่งเรียนรู้ของนักเรียนทุกเดือน รวมถึงรายงานและตรวจสอบการใช้งบประมาณจากทะเบียนคุมเงิน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนางานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างหลากหลาย ทั้งผ่านเสียงตามสายภายในโรงเรียน เพจ Facebook ของโรงเรียน รายการไทย PBS รายการคนรักโลก สื่อ YouTube ข่าวเดลินิวส์ออนไลน์ และภาพข่าวของโรงเรียน มีการรายงานผลการประชาสัมพันธ์เป็นประจำทุกปี เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในปีการศึกษาถัดไป ผู้บริหาร ครู และบุคลากรในสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีแผนงาน โครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากร ให้สามารถปฏิบัติงานตามบทบาทได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานด้านสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ เช่น การอบรม Train of the Trainer จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม การอบรมพัฒนาศักยภาพการจัดการขยะที่ต้นทาง Zero Waste และการอบรมออนไลน์ เกี่ยวกับการลดขยะจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการอบรมเสริมสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีการขยายผลความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไปยังนักเรียนและครูในโรงเรียนต่างๆ และติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาและขยายผลในปีการศึกษาถัดไป โรงเรียนมีแผนการนิเทศติดตามด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานนิเทศภายในโรงเรียน จัดทำคู่มือการนิเทศ มีปฏิทินการนิเทศที่ชัดเจน มีการดำเนินงานนิเทศติดตาม และนำผลการนิเทศไปวางแผนพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 หลักสูตรและกระบวนการจัดการการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษา จัดทำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนรู้รักสิ่งแวดล้อม แก้ไขและพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน และปลูกจิตสำนึกให้นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ที่บ้าน และร่วมพัฒนาชุมชนต่อไป โดยหลักสูตรสิ่งแวดล้อมได้บรรจุให้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 นำไปสอนในรายวิชาต่างๆ เช่น วิชาการงานพื้นฐานอาชีพ วิทยาศาสตร์เพิ่มเติม และในระดับชั้นอนุบาลนำไปจัดในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ มีการวิเคราะห์มาตรฐาน ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา และมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของชุมชน จากอดีตสู่ปัจจุบัน แนวโน้มอนาคต เพื่อมาเชื่อมโยงกับมาตรฐานตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการประเมินการใช้หลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีการนำผลการประเมินไปปรับปรุงหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการเรียนรู้ บูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษาตามบริบทท้องถิ่น โดยจัดทำหน่วยการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา บูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษาข้ามกลุ่มสาระ เป็นการนำเนื้อหาไปประยุกต์ใช้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมได้กับบริบทท้องถิ่น ตามกระบวนการเรียนรู้บันได 7 ขั้น คือ การสำรวจ การหาความรู้ฐาน วิเคราะห์ความสัมพันธ์ เรียนรู้สถานการณ์และกำหนดทางเลือก วางแผนจัดการ ออกปฏิบัติ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหัวใจสำคัญของกระบวนการเรียนรู้บันได 7 ขั้นคือ การรู้จักชุมชนผ่านการสำรวจด้วยสามเหลี่ยมภูมิเวศ การบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้บูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ผู้เรียนรู้จักการมีเหตุผล ความพอเพียง ปลูกฝังเพื่อสอนให้เด็กรู้จักการใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ รู้จักอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และแบ่งปัน มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม โดยเชื่อมโยงเข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนบันได 7 ขั้น และมีการจัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษาข้ามกลุ่มสาระ ดังตัวอย่าง เป็นหน่วยการเรียนรู้ มีฉันไม่มีเธอ ของวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ที่บูรณาการกับวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ว่าด้วยเรื่องการกำจัดศัตรูพืช กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของสิ่งแวดล้อมศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น และมีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย โดยนำความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะส่งผลต่อผู้เรียนให้เกิดความตระหนักในปัญหาสิ่งแวดล้อม รู้คุณค่า มีจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม และให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ จัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนอย่างยั่งยืนนั้น จำเป็นต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาในท้องถิ่น และแสวงหาแนวทางแก้ไขด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยการปฏิบัติจริง จะทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิต และปัญหาจริงที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของตน กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเชื่อมโยงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมฐานการเรียนรู้ Zero Waste School กิจกรรมฐานการเรียนรู้ Eco School เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของสิ่งแวดล้อมศึกษา ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น มีกระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ตามกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยนักเรียนในทุกระดับชั้น เป็นสมาชิกฐานการเรียนรู้ 1 ฐานการเรียนรู้ ใน 1 ปีการศึกษา นักเรียนทุกคนต้องเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียน การพัฒนาสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาให้กับนักเรียนในโรงเรียน จัดหาสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา เป็นสิ่งสำคัญเพื่อส่งเสริมความรู้ และการตระหนักถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สำหรับการเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม สามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภท เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการเสริมสร้างความรู้ และการตระหนักถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น จัดหาคู่มือโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน จัดหาสื่ออินโฟกราฟิก และสื่อวิดีโอต่างๆ ชุดความรู้ผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน สร้างสื่อ นวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ให้กับนักเรียนในโรงเรียน โดยมีการจัดทำสื่อสามเหลี่ยมภูมิเวศ ฐานการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ และ QR Code แหล่งเรียนรู้ ขั้นตอนกิจกรรมของฐานการเรียนรู้ของโรงเรียน นวัตกรรม N-Learning เรียนรู้ออนไลน์ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นนวัตกรรมให้ความรู้ออนไลน์ ด้านสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน เช่น ฝุ่น PM 2.5 ให้นักเรียนรู้จักการอ่านค่าฝุ่น สารเคมีจากแร่ใยหิน และสารตะกั่ว รวมไปถึงอันตรายจากสารเคมี กำจัดศัตรูพืช เรียนรู้แนวทางการป้องกัน พร้อมทั้งฝึกทำแบบทดสอบ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนออนไลน์ ในแพลตฟอร์ม Classroom ให้นักเรียนได้ศึกษาอีกด้วย กิจกรรมการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ เพื่อเพิ่มป่าไม้และพื้นที่สีเขียว เล็งเห็นความสำคัญของต้นไม้ในพื้นที่สีเขียว ได้ดำเนินกิจกรรมการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ โดยการจัดอบรมวิธีการวัดต้นไม้ และประเมินการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ ให้แก่ครู นักเรียน รวมถึงการสำรวจ การวัดความโตและความสูงของต้นไม้ อยู่ในบริเวณรอบๆ โรงเรียน โดยมีพื้นที่ที่ขอรับรองทั้งหมด 33 ไร่ มีจำนวนต้นไม้ 507 ต้น เป็นพันธุ์ไม้ทั่วไปจำนวน 402 ต้น พันธุ์ไม้กลุ่มปาล์มจำนวน 105 ต้น ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดและกักเก็บได้ทั้งสิ้น 287,907 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจ ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบด้านการป้องกันโรคจากสิ่งแวดล้อม อากาศสดใส อาหารปลอดภัย ใส่ใจทุกอาคาร ระดับดีเด่น จากการดำเนินกิจกรรมของนวัตกรรม N-Learning เรียนรู้ออนไลน์ใส่ใจสิ่งแวดล้อม จากกรมควบคุมโรค ใบประกาศเกียรติคุณ โครงการสนับสนุนกิจกรรม ลดก๊าซเรือนกระจก จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในกิจกรรมการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ การใช้สื่อ นวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม ใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น แหล่งเรียนรู้จากฐานการเรียนรู้ของโรงเรียน ที่สามารถเป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยมีการบันทึกการใช้แหล่งเรียนรู้ จัดทำเล่มห้องเรียนธรรมชาติ มีการประเมินความพึงพอใจของฐานการเรียนรู้ เพื่อใช้ข้อมูลในการพัฒนาเพิ่มเติม การให้ความรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน ให้ความรู้เกี่ยวกับการรับมือและป้องกันตนเองจากฝุ่น PM 2.5 การเรียนรู้การอ่านค่าฝุ่น และเรียนรู้เสริมเพิ่มเติมด้วยการเรียนรู้ e-learning โดยใช้โปรแกรม Google Classroom ของนวัตกรรม e-learning เรียนรู้ออนไลน์ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และในแต่ละฐานการเรียนรู้ จะมีแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจ เรื่องการใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ เพื่อขอคำเสนอแนะจากผู้เข้าชมแหล่งเรียนรู้ไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป ด้านที่ 3 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการจัดการภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความสะอาด ความร่มรื่นสวยงาม และความปลอดภัยในทุกด้าน โดยมีกระบวนการพัฒนาความสะอาดภายในโรงเรียน ให้เกิดความร่วมมือจากนักเรียน ในการดูแลรักษาความสะอาด ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และมีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม พร้อมกิจกรรมที่ส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการทำงาน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมความปลอดภัยทั้งในด้านอาคารสถานที่ เครื่องใช้ เครื่องกีฬา และการจัดการกับวัตถุอันตราย โดยมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 ซึ่งนักเรียนจะเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีโครงการลดก๊าซเรือนกระจก LESS และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในโรงเรียนเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน รวมถึงการสอนนักเรียนให้รู้จักการแยกประเภทขยะเพื่อป้องกันอันตรายจากเชื้อโรค โรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีข้อมูลสารสนเทศ และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่สนับสนุนการเรียนรู้และส่งเสริมให้นักเรียนมีความใฝ่รู้ และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนต้นแบบในการดำเนินงานตามแนว Eco School Zero Waste School และการลดก๊าซเรือนกระจก รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถเชื่อมโยงกับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ในการศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านกิจกรรมการศึกษาดูงานที่โรงเรียนจัดขึ้น การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มุ่งเน้นไปที่การบริหารจัดการภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีแผนการปฏิบัติการประจำปี เพื่อบริหารจัดการภูมิทัศน์ในโรงเรียน และมีหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่บูรณาการสิ่งแวดล้อมไว้ในทุกระดับชั้น เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน โรงเรียนยังดำเนินโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เกี่ยวกับการบริหารจัดการภูมิทัศน์ โดยมีการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อโครงการหรือกิจกรรมเสร็จสิ้น จะมีการสรุปรายงานผลเพื่อสะท้อนผลการดำเนินงาน และนำไปพัฒนาปรับปรุงการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ให้ชุมชนได้รับทราบ ถึงการดำเนินงานช่องทางต่างๆ เช่น วารสารข่าวประชาสัมพันธ์ Facebook YouTube และเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อให้ความรู้ในการจัดการภูมิทัศน์ สามารถนำไปต่อยอดในชุมชนได้ มีการวางแผนและดำเนินการโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงโครงการที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ในการดำเนินงานที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งช่วยสร้างการตระหนักรู้และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อกิจกรรมเสร็จสิ้น จะมีการสรุปรายงานผลเพื่อสะท้อนผลการดำเนินงาน และนำไปปรับปรุงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในปีถัดไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น โครงการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เพื่อให้บุคลากรและชุมชนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติในโรงเรียน และในชุมชนได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการเชื่อมโยงการเรียนรู้สิ่งแวดล้อม กับประเด็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่น รวมทั้งการใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ครอบคลุมหลายด้าน ได้แก่ การจัดการขยะ การใช้พลังงาน มลพิษ การจัดการอากาศและน้ำ เช่น การติดตั้งป้ายแจ้งเตือนดัชนีคุณภาพอากาศ PM 2.5 การร่วมมือกับสำนักงานสาธารณสุข ในการตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร และการประเมินการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ กิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรและนักเรียน อาทิ การทำกิจกรรมขยะรีไซเคิล การใช้พลังงานทดแทนจากโซลาร์เซลล์ การวัดการกักเก็บคาร์บอนจากต้นไม้ การประชาสัมพันธ์ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 และการบำบัดน้ำเสียจากโรงอาหาร ให้สามารถใช้งานได้อีกครั้ง ผลการดำเนินงานต่างๆ จะถูกสรุปรายปีทุกปี เพื่อสะท้อนการพัฒนาและปรับปรุง การจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 4 การมีส่วนร่วมและการสร้างภาคีเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินการจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้ความร่วมมือของบุคลากรครูและนักเรียนภายในโรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในชุมชน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลทุ่งคอก และปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมและให้ความรู้กับบุคลากรครูและนักเรียนในโรงเรียน มีการจัดตั้งชุมนุมรักสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในโรงเรียน สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การจัดการขยะต้นทาง การคัดแยกขยะ การทิ้งขยะให้ถูกที่ มีการดำเนินงานตามกิจกรรม Less Evolution โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในด้านการวัดต้นไม้ เพื่อประเมินปริมาณการกักเก็บคาร์บอน เป็นกิจกรรมใหม่ที่โรงเรียนดำเนินการ เพื่อพัฒนาให้เกิดความเป็นสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ร่วมกับกรมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม จนได้รับรางวัลกิจกรรมกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ได้รับความร่วมมือจากหมวดทางหลวงทุ่งคอก และเทศบาลทุ่งคอก กิจกรรมเดินรณรงค์การคัดแยกขยะจากต้นทางสู่ปลายทาง ตามหลัก 3R Reuse Reduce Recycle และส่งต่อสู่การรับซื้อจากชุมชน บุคลากรทุกคนเข้าร่วมอบรมตามหลักสูตรการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และหลักสูตรการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน ของกรมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน โดยมีการดำเนินงานตามปฏิทินการทำงานประจำปี มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะ เปลี่ยนขยะเป็นกองบุญ กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง จัดการประกวดชุดรีไซเคิลนางในวรรณคดีไทย เป็นชุดที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล เพื่อรณรงค์ให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าของขยะ กิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียน เพื่อลดปริมาณขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยได้รับความสนใจจากหน่วยงานเข้ามาศึกษาดูงานตลอดปีการศึกษา จัดทำรายงานผลการดำเนินงานในแต่ละกิจกรรมอย่างชัดเจนทุกปีการศึกษา ตามแผนปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียน เพื่อนำข้อดีและข้อเสียในแต่ละปีไปปรับปรุง และพัฒนาให้กิจกรรมทุกกิจกรรมบรรลุวัตถุประสงค์ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน ตลอดจนการเผยแพร่ ขยายผลการดำเนินงานของโรงเรียน จัดทำประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สามารถให้ผู้ที่มีความสนใจเข้าถึงและเข้ารับความรู้ได้หลายรูปแบบ เช่น แผ่นพับประชาสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆ การประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ของโรงเรียน และการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน ผลการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ ขยายผลสู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการสร้างความร่วมมือการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษากับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในระดับประเทศ จังหวัด และชุมชน เพื่อช่วยกันรณรงค์ส่งเสริม ดูแลปริมาณการใช้พลังงานธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้น้ำบาดาลเพื่อช่วยลดปริมาณการใช้น้ำประปา การบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งจุดบริการน้ำแร่ ตามโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคง เพื่อให้คนในชุมชนได้ใช้น้ำแร่ธรรมชาติสำหรับอุปโภคและบริโภค มีการจัดทำแผนการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยมีการจัดทำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมในหลักสูตรสถานศึกษา จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามชั่วโมงการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนมีกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ระบุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน จัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในชุมชน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อม ตามแผนการดำเนินงาน เช่น กิจกรรมการทดลองใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อรณรงค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน ร่วมกับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ให้ความร่วมมือการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ได้รับการเชิญเข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้ความสามารถของโรงเรียน Zero Waste ให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพก้าวทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม และก้าวสู่ความเป็น Less Evolution มีภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาดังนี้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลทุ่งคอก และปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน โดยมีการร่วมมือกันทุกภาคส่วน และจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาร่วมกัน ตามแผนการดำเนินงานที่ระบุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน มีกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ร่วมกับเทศบาลตำบลทุ่งคอก เดินรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน การลดละเลิกการใช้โฟม การลดปริมาณขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในวันสิ่งแวดล้อมโลก การเข้าศึกษาและรับรู้ในสถานการณ์จริง ลงมือปฏิบัติจริง เกี่ยวกับการใช้พลังงานธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด การแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างโรงเรียน มีการขยายเครือข่ายการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ร่วมกับหน่วยงานส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลทุ่งคอก ปราชญ์ชาวบ้านภายในชุมชน โรงเรียนวัดสวนแตง โรงเรียนวัดยางสว่างอารมณ์ โรงเรียนวัดคีรีรัตนาราม โรงเรียนบ้านหัววัง โรงเรียนวัดดงขี้เหล็ก โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักร โรงเรียนวัดจำปา โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี โรงเรียนวัดกลางบ้านดอน โรงเรียนเจริญรัฐอุปถัมภ์ โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร โรงเรียนบ้านท่ามะกรูด และโรงเรียนบ้านหนองกุฏิ สร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน มีกิจกรรมด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมร่วมกัน ด้านที่ 5 ผลที่เกิดกับผู้เรียน จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ตามหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาของโรงเรียน ส่งผลที่เกิดกับผู้เรียนดังนี้ ด้านความรู้ โรงเรียนดำเนินการสอนด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยการจัดกิจกรรมตามแผนการสอน มีการบันทึกอภิปราย วิเคราะห์และสรุปความรู้ เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และนำเสนอด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีชิ้นงานผลงานในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และนักเรียนสะท้อนผลการเรียนรู้ โดยนำเสนอผลงานในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามโอกาสต่างๆ และนำเสนอให้กับผู้มาศึกษาดูงาน นักเรียนติดตามข่าวสารสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เช่น เรื่องฝุ่น PM 2.5 ภาวะโลกร้อน มีการบันทึกชิ้นงานจากการติดตามข่าวสาร และสามารถวิเคราะห์ข้อมูลนำเสนอแนวคิดได้อย่างถูกต้อง มีเหตุผล มีการสำรวจสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน และรวบรวมสรุปข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม โดยการนำแผนที่เดินดิน สามเหลี่ยมภูมิเวศ และ Mind Mapping นักเรียนสะท้อนสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหา และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำแผนผังความคิด เพื่อร่วมวางแผนแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ด้านเจตคติ นักเรียนร่วมกิจกรรมในการคิดอย่างมีเหตุผล ในการรับรู้ปัญหาสิ่งแวดล้อม และร่วมกันหาทางการแก้ไขปัญหา เช่น การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ร่วมคิดวางแผนในการอนุรักษ์ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยนักเรียนร่วมกันจัดทำกิจกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียง นำวัสดุเหลือใช้มาแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ในการปลูกผัก และทำกิจกรรมรีไซเคิลต่างๆ มีนักเรียนแกนนำด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ดูแลทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ห้องน้ำ และบริเวณโดยรอบ การจัดตั้งชุมนุมรักสิ่งแวดล้อม และดำเนินกิจกรรมปลูกฝังจิตสำนึก ในการเป็นจิตอาสา ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียน เช่น กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลทุ่งคอก เป็นต้น ด้านทักษะ นักเรียนของโรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจทุกคน ปฏิบัติตนตามวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ในกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง จะใช้วัสดุบรรจุภัณฑ์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้ถุงผ้า เป็นต้น นักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจทุกคน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เช่น ปิดไฟหลังใช้ ใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า เป็นต้น ในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน เริ่มจากการกำหนดเป็นนโยบายของโรงเรียน และนำเข้าสู่โครงการด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนของเราดำเนินการภายใต้โครงการ Zero Waste เป็นหลัก มีหลักสูตรการเรียนการสอน และบรรจุหลักสูตรสิ่งแวดล้อม ในรายวิชาเพิ่มเติมของระดับชั้นมัธยมศึกษา ส่วนในระดับชั้นอื่น ๆ เราจะเรียนรู้ในชั่วโมงลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โดยให้นักเรียนมีองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะโดยหลัก 3R และรู้จักการจัดการขยะที่ต้นทางก่อน เริ่มจากการลด เลิก และคัดแยกขยะเป็นพื้นฐาน และบูรณาการกิจกรรมต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ปัจจุบัน โรงเรียนได้การสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เป็นโรงเรียนคาร์บอนต่ำ หรือที่เราเรียกง่าย ๆ ว่า RACE และร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข กิจกรรมอากาศสดใส อาหารปลอดภัย ใส่ใจทุกอาคาร หรือเรียกว่า NOC จนได้รับรางวัล LESS และ NOC คือเป็นจุดที่มีการพัฒนาสู่ความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมอีกขั้นหนึ่งของโรงเรียน